ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้าตี๋ฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะครับน้าตี๋จะมา ขึ้นสายนะครับขึ้นสายสไตล์น้าตี๋นะเป็น stopper เจ็ดบวกหนึ่งนะครับอันนี้นะ แบบนี้นะครับอย่างที่สองก็คือ นี่ฮะ เป็นตะกั่วนะครับ ต่อมาก็เป็น ตัวเสียบทุ่นนะครับส่วนตัวนี้คือ ลูกหมุนนะครับลูกหมุนที่สามารถเปลี่ยนชิ่งเร็วนะครับ เวลาที่เราตกปลาที่ต้องการความเร็วนะครับเวลาชิ่งขาดนะครับเราก็ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนได้ทันทีเลย สาย main นะครับเป็นของนี่ฮะ ตัวนี้เลยนะครับที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ซี โอ ตัวนี้เป็นฟลูโรคาร์บอนนะครับนี่ฮะเป็นฟลูโรคาร์บอนนะครับสาย main นะครับวันนี้จะขึ้นเป็น สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ก็ประมาณ สิบ ปอนด์นะครับ สายชิ่งนะครับสายชิ่งใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับปลายสายก็คือตัวนี้นะครับสีแดงๆนะครับ ไล่สายที่มันพับออกนะครับนะสายที่มันพับตรงเนี้ย ผมจะไล่ออกไป ล็อก stopper ตัวนี้ก่อนนะหมุนสักรอบนึง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ได้ส่วนที่จะใส่กับปลายคันเบ็ดของเราแล้วนะครับทำให้ดูนะครับว่าน้าตี๋ใช้แบบนี้นะครับ นะครับผมก็จะทำห่วง เป็นเลขแปด ปึ๊บ มันก็จะได้ห่วงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็รูด ชึบ แล้วก็ดึง stopper มา หยุดไปอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อความ แข็งแรงนะครับประมาณนี้นะครับให้มันเหลือที่จับประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่า เผื่อที่ ตอนที่น้าตี๋ใส่สายชิ่งนะครับมันจะไม่ยาวเกินโคนคันจนเกินไปนะครับทำให้เราเก็บปลาลำบากนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็ใส่ stopper ไปเลยครับทีนี้ต้องให้มือเปียกน้ำนะครับเม็ดที่สองนะครับ ลูดลงไป หลังจากที่ใส่ได้สองเม็ดแล้วนะ stopper สองเม็ดแล้วนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะร้อย ตัวเสียบทุ่นลงไปนะครับ อ่าใส่ตัวเสียบเสียบทุ่นเสร็จแล้วนะครับน้าตี๋ก็จะ ใส่ stopper เข้าไปอีกสองเม็ดนะครับ ใส่เข้าไปอีกสองเม็ดนะ ทีนี้เราก็ได้มาลักษณะนี้แล้วนะครับเนี่ย ได้มาลักษณะนี้ก็เป็น stopper สี่ตัวแล้วนะครับหลังจากที่ร้อยตัวนี้เข้าไปนะครับ น้าตี๋ก็จะใส่ ตะกั่วครับนี่ฮะใส่ตะกั่วเข้าไป แล้วก็ ล็อกด้วย stopper อีกตัวหนึ่งนะครับ มือต้องเปียกน้ำนะครับเพราะว่า stopper มันค่อนข้างที่จะฟิตนะตอนนี้ ได้แล้วครับ จะผูกยังไงก็ได้นะครับขอแค่ให้มันอยู่นะครับแต่น้าตี๋จะถนัดผูกแบบนี้นะครับ รูดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุนสักสามสี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะ นอกจากสายมันจะขาด ก็ดึง ทีนี้ผมก็จะรูดตัวครอบ ตัวล็อกลูกหมุนลงมานะครับเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะดึงลงมาให้มันล็อก ล็อกลูกหมุนเอาไว้นะครับ มันจะปิด นี่ฮะปิดไอ้ตรงรอย รอยผูกของเราไว้นะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย นะ ตรงนี้คือเราสามารถที่จะเลื่อนตะกั่ว นะครับเลื่อนตะกั่ว เพื่อ อที่เขาเรียกว่าป้องกันปลาระแวงนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับปลาเท่าไหร่นะครับเพราะยังไงเราตกชิ่งเราชิ่งของเรามันยาวอยู่แล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ